ผมยังมองว่าเรื่องที่ถามมาเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นเรื่องระหว่างนักการเมืองกันเองเป็นเรื่องของกลุ่มบุคคลนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญกว่าคือปัญหาของประชาชนที่จะต้องเดินหน้าแก้ไข
แต่ก็สามารถที่จะรวมผู้คนมาเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีความเคลื่อนไหวซึ่งก็ไม่รู้นะท่านนายกก็อาจจะบอกว่า คือถ้าไปทำอะไรอีกด้านหนึ่งก็พร้อมจะออกมา
ถูกต้อง
คือสังคมเป็นอย่างนี้มา 2-3 ปี
ก็ใช่ไงครับเพราะฉะนั้นผมก็กำลังบอกว่าเราก็ให้สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมเคลื่อนไหว
อืม
ผมก็เป็นรัฐบาลที่ฟังเสียง นะครับคุณสรยุทธ์ก็เป็นพยานได้
อืม
นะครับผมเป็นนายกรัฐมนตรีที่ให้ความสำคัญกับการ อภิปรายตั้งกระทู้ถามของฝ่ายค้านอย่างมาก
อืม
นะครับกระทู้ถามผมมาเนี่ย ผมตอบทุกครั้งนะฮะ
ครับ
นั่งตอบทุกครั้ง
อืม
นะครับถ่ายทอดสดด้วยนะครับเดี๋ยวนี้
ใช่ฮะ
เมื่อก่อนนี้ไม่เคยเลยนะครับเดี๋ยวนี้ถ่ายทอดสดเพื่อให้ฝ่ายค้านเองได้มีช่องทางแสดงให้พี่น้องประชาชนเห็นว่ากำลังตรวจสอบรัฐบาลในเรื่องอะไร
ทุกวันพฤหัสบ่ายๆ อืม
แล้วผมก็ให้ความสำคัญไปตอบด้วยตัวเอง ประชาชนชุมนุมมันไม่ได้มีอยู่เฉพาะเรื่องเสื้อแดงนะฮะ
ครับ
ระยองผมก็ให้ส่งตัวแทนมาคุยกัน
อืม
นะครับสระบุรีก็ให้ส่งตัวแทนมาแรงงานมีปัญหานักธุรกิจมีปัญหา ชน ปัญหาคนไม่มีสัญชาติมีปัญหาผมก็ให้มาคุย
อืม
ผู้บริโภคมีปัญหา หมอมีปัญหา มาคุยหมดคือนี่คือแนวทางที่ผมทำอยู่ในการที่บอกว่าขณะนี้เนี่ยรัฐบาลเป็นรัฐบาลที่จะฟังเสียงของประชาชน
อืม ใช่แต่ว่าความเคลื่อนไหวอย่างนี้มันก็ไม่มีวันที่เราจะเห็นความสงบเหมือนย้อนกลับไปเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว
ผมคิดว่ามันก็ไม่แน่แหละครับ ขณะนี้เราก็ต้องค่อยๆทำไป
อืม
นะจะไปคาดหวังว่ามันหายไปเลยเนี่ยทันทีทันใดคงไม่ได้
ครับ
แต่ว่าเงื่อนไขต่างๆก็ค่อยๆปลดไปอย่างเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยผมคิดว่าขณะนี้น่าจะเป็นทางออก
อืมทางหนึ่ง
นะครับ น่าจะเป็นทางออกทางหนึ่งประเด็นอื่นก็เดี๋ยวก็จะตามมา
ท่านนายกจริงๆแล้วอยากจะคุยกับพลเอกชวลิตหรืออยากจะคุยกับคุณทักษิณไหมว่าคือเหมือนกับ
นะ
ไม่อันนี้นอกกรอบนะฮะ ต้องการอะไรยังไงเพื่อให้มันสงบลงระดับหนึ่งหรือไม่
คือจริงๆเนี่ยผมคิดว่าความต้องการของใครเนี่ยมันก็แสดงออกกันอยู่แล้ว
อืม
นะครับส่วนท่านพลเอกชวลิตเนี่ยถ้าท่านเข้ามาเป็น ประธานที่ปรึกษาหรืออะไรเนี่ย
ประธานพรรค
ประธานพรรคนะฮะถ้าท่านคิดว่าอยากจะพูดคุยสนทนากับผมผมก็ยินดีไม่มีปัญหาแล้วครับ
อืม อืมทำไมท่านนายกเมื่อวานนี้ทันทีทันใดเลยนะฮะบอกว่าไม่มีวันหรอกที่เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์จะจับมือกัน
อ๋อในขณะนี้เนี่ยนะครับเราต้องเคารพ กระบวนการของประชาธิปไตยเหมือนกัน
อืม
นะครับการที่ การแข่งขันในการหาเสียงเลือกตั้งกันมานะครับ ประชาธิปัตย์กับพลังประชาชนในขณะนั้นก็บอกกันว่าไม่มีการคือ เสนอตัวแข่งขันกัน
อืม
นะฮะก็ฝ่ายหนึ่งเป็นอีกฝ่ายหนึ่งก็ตรวจสอบ
ครับ
นะอยู่ที่เสียงข้างมากของสภา
อืม
จะเป็นคนกำหนดว่าฝ่ายใดเป็นรัฐบาลฝ่ายใดเป็นฝ่ายค้าน
ครับ
นะครับเราก็ทำงานอย่างนี้
อืม
นะทีนี้ ไอ้วันข้างหน้า การแข่งขันระหว่างพรรคการเมืองจะเป็นอย่างไรการหาเสียงจะเป็นอย่างไรก็ เป็นเรื่องของอนาคต
อืม
แต่ในระหว่างนี้เนี่ยถามว่า จะให้เป็นรัฐบาลกันทุกพรรคไม่มีฝ่ายค้าน ผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นคำตอบ นะมีแต่ประชาชนจะมองว่าเอ๊ะเป็นเรื่อง ฮั้วกันของนักการเมืองอีกหรือเปล่า
ครับ
นะครับแล้วใครจะตรวจสอบนะฮะในเรื่องปัญหาต่างๆความโปร่งใสการทุจริตซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในการบริหารราชการแผ่นดิน
อืม ครับจากนี้ไปการบริหารจัดการอย่างคนเสื้อแดงเขาก็บอกว่าเดือนตุลานี้จะเป็น
ครับ
อย่างเมื่อคืนที่คุณทักษิณโฟนอินอีกนะฮะ
ครับ
ถ้าท่านนายกก็จะเห็นว่าจะเห็นความเคลื่อนไหวมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงที่ผ่านมา ว่าอาจจะเป็นเดือนแตกหักหรือไม่ประการใด
ก็ผมก็เห็นเคลื่อนไหวอย่างนี้มาระยะหนึ่งแล้ว
บริหารจัดการได้
ก็เป็นหน้าที่รัฐบาลดูแลความสงบเรียบร้อย
อืม
นะครับและผมก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ต้องการให้ประเทศเดินหน้า
อืม
ครับ
นะฮะผมย้อนกลับมาเรื่องยุบสภาเมื่อสักครู่พูดถึง9เดือนกรอบเวลากว้างๆซึ่งก็คงจะคำนวณว่าทำอะไรทำอะไรทำอะไรเนี่ยนะฮะ ถึงตอนนั้นชัดเจนไหมจะยุบสภา
ก็ขึ้นอยู่กับการแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของสถานการณ์บ้านเมืองผมเคยพูดเอาไว้นะครับว่าผมคิดว่าการคืนอำนาจให้ประชาชนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีเมื่อมีความเหมาะสม
ครับ ครับ
ความเหมาะสมที่ผมเคยดูไว้เนี่ยก็เคยพูดไว้3เงื่อนไขก็ยังยืนยันเหมือนเดิม
เศรษฐกิจ
1เศรษฐกิจมีความมั่นคงพอสมควรนะผมไม่อยากให้เข้าไปสู่การเลือกตั้งในขณะที่การฟื้นตัวยังไม่แข็งแรง
ครับ
นะครับแล้วก็แผนของเศรษฐกิจเนี่ยมันจะไปสร้างความหวั่นไหวให้กับนักลงทุนในความมั่นใจต่างๆผมยังเชื่อว่าขณะนี้ดีขึ้นโดยลำดับ
อืม ครับ
แล้วก็พอถึงปีหน้านะฮะ น่าจะอยู่ในภาวะที่ผมพูดได้
อืม
ว่า ไม่ห่วงและเรื่องเศรษฐกิจถ้าหากว่าจะมีการยุบสภาเลือกตั้ง
นี่เชื่อมั่นเลยใช่ไหมฮะ
ผมเชื่ออย่างนั้น
อืม
ผมเชื่ออย่างนั้นนะยกเว้นมีวิกฤตจากข้างนอกหรืออะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
ครับ
นะหรือสมมุติว่าวิกฤตข้างในเองนะ
การเมืองภายในเนี่ย
เกิดเป็นวิกฤตขึ้นมาแต่ว่าถ้าเดินไปตามแนวขณะนี้นะฮะ
อืม
ตามแนวโน้มของเศรษฐกิจขณะนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าพอถึงปีหน้าเนี่ยผมพูดได้ ว่าแข็งแรงพอ
ครับ
ข้อที่2ก็คือกติกาน่าจะเป็นที่ยอมรับ
อืม
เพราะว่า ถ้าไปเลือกตั้งแล้วเดี๋ยวกลับมาก็ยังเถียงกันอีกว่ากติกาไม่เป็นธรรมเกิดไปเลือกตั้งแล้วอะไร
ครับ
ซื้อเสียงยุบพรรคอะไรกันอีก
ครับ
ใช่ไหมครับทำไง
อืม
ก็กลับมาอยู่ที่เดิมไม่มีประโยชน์อะไรเลย กับเรื่องที่3ก็คือผมบอกว่าในประเทศประชาธิปไตยในการเลือกตั้งเนี่ย ภาพลักษณ์ที่ดีความแข็งแกร่งของประชาธิปไตยเนี่ยก็อยู่ที่ การทำงานทางการเมืองที่อยู่ในบรรยากาศของความสงบ
ครับ
ถ้ามีความรุนแรงในการเลือกตั้งเนี่ย ไม่เป็นผลดีกับประชาธิปไตยไทยแน่ นั้นผมก็บอกว่าวันนี้ ถ้า ทุกฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองได้ก็เป็นสัญญาณที่ดี
ครับ
ก็น่าเสียใจนะครับได้ข่าวว่าที่ผมบอกจะไปอุบลราชธานีก็ยังประกาศจะไปต่อต้านคือสภาพอย่างนี้ไม่ใช่สภาพที่จะไปเลือกตั้ง
อืม
นะถ้าตรงนี้สงบลง ก็ไปเลือกตั้งกันได้
ครับ
เพราะว่าเราก็จะได้แสดงออกให้เป็นภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศประชาธิปไตย นะแต่ว่าถ้าไปเลือกตั้งแล้วปรากฏว่า มาขัดขวางการหาเสียงกันซึ่งความจริงผิดหลักประชาธิปไตยที่สุดนะครับ ขัดขวางการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยผมว่าอย่างนี้ก็คงยากนะฮะ
เอ๊ะเป็นไปได้ไหมฮะหรือท่านนายกจะบอกว่า โรดแมพมันจะชัดเจนเลยว่ารัฐธรรมนูญเสร็จเศรษฐกิจแข็งแรงพอ จากนี้ไปหยุดความเคลื่อนไหวในแง่ที่ว่าใคร
ก็ผมก็พูดอย่างนั้นอยู่แล้ว
พื้นที่ใครใครไปไม่ได้แล้วถึงวันนั้นยุบสภาให้แล้วให้ประชาชนตัดสิน
ผมก็พูดอย่างนั้นอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ
คือถ้ากำหนดประกาศชัดเจนอย่างนั้นอาจจะลดลงแรงเสียดทานไหม
ให้มัน ผมไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องแรงเสียดทานลดแรงเสียดทานอะไรคือข้อเท็จจริงนี่ผมพูดไปแล้วเป็นดุลพินิจของแต่ละฝ่ายเองว่าเขาคิดอย่างไร
ครับ
ครับ